ได้ครับ เมื่อคราวที่แล้วอ้าวครูถอดถึงตรงไหนแล้วคะ เด็กๆ โปรดตอบ ถ้าไม่ตอบ ก็จะถอดให้ใหม่ อุ้ย ก็จะถอดให้ใหม่ นักเรียน มาพระอินทร์ได้ยังไงแล้ว พระอิศวร โอ้ยใครแปลงเป็นช้างเอราวัณ การุณราชโอ้ยเนาะ พระเจ้าอ้าวก่อนที่จะไปถอดต่อนะคะ ขออาขยานอีกหนึ่งรอบมาพร้อมกันพร้อม 3 4 อินทรชิตบิดเบือน ดังๆ เหมือนองค์ ทรงโคชะเอราวัณ ช้างนิรมิต เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอรา33 เสียน เสียนหนึ่ง ดังเพชรรัตน์ งาหนึ่งเจ็ดโบก สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบล กอหนึ่งเจ็ดดอก ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมม บริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมายา จับระบำรำราย ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมาน ทุกเกตกุญชร อันนี้เมื่อวานนะคะไอ้คาบที่แล้วเนาะครูถอดความถึง ฝั่งของอินทรชิตนะคะที่แปลงกายเป็นพระอินทร์เนาะแล้วก็พูดถึงเรื่อง เครื่องประดับช้างที่ดูงดงามอลังการนะคะเพราะประดับด้วยอัญมณีมีค่าหลายอย่างเนาะ ตัดภาพมาที่ทางฝ่ายพลักษ์บ้างนะคะอันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย นะคะก็ตื่นจากบรรทมตื่นจากการนอนแล้วก็ แต่งองค์ทรงเครื่องก็มาอย่างที่รถใช่ไหมคะรถ ที่จะไปออกรบนะคะอ้าวก็เสด็จทรงรถแก้วโกสีไพโรจน์ลูจีจะแข่งซึ่งแสงสุริใส เทียมสินทพระอาชาในเลิงร้องถวายชัยชันหูละเหิดหฤหันนักเรียน ตรงนี้ก็คือรถเนี่ยใช้พาหนะใช้สัตว์อะไรในการทำให้มันเดินทางได้ ฮะม้านะคะเป็นรถที่เทียมด้วยม้านักเรียนรู้จักวัวเทียมเกวียนไหม นั่นแหละมีเกวียนแล้วก็ใช้วัวในการขับเคลื่อน นะคะนี่ใช้ม้าม้าก็คือพร้อมมากชันหูละเหิดหันหรือหันลูกคือม้าพร้อมที่จะแบบว่าจะไปทำการรบในครั้งนี้ด้วยคือหูมันตั้งอ่ะคือมันพร้อมอ่ะ มันพร้อมมากนะคะมาตลีสารถีเทวันใครเป็นสารถี ใครเป็นคนขับรถ มาตลีนะคะทางฝ่ายพลักษ์นะแล้วก็ถืออาวุธครบเลยนะคะก่อนกลุ่มพระขันขับรถมากลางจัตุรงค์ก็คือขับรถมากลางที่กองทัพนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะไปนะคะเขาก็อธิบายเนาะความงามของรถ เผาลอยพลอยประดับดุมวงกึกก้องกำกงกระทบกระทั่งธรณีเห็นไหมเผารถนะคะประดับด้วยเพชรพลอยประดับด้วยพลอยเนาะก็ ขับมายังกลางกองทัพนั้นนะคะแล้วก็พูดถึงมายุรฉัตรชุมสายพายสีพัดโบกพัชนีกระบี่ระบายโบกลมนักเรียนมายุรฉัตรคืออะไรลูก มันเป็นเครื่องแสดงอิสริยศนะคะ เป็นยังไงมันเป็น อะไรอ่ะ นักเรียน ครูเคยอธิบายไปแล้วมันแปลว่าอะไรลูก ทำเป็นเงียบเดี๋ยวก่อนเถอะ อะไรสักอย่างสักอย่างไม่ได้ต้องพูดมาเลยค่ะ ฮะเป็นเครื่องกั้นบังเป็นชั้นๆทำด้วยหางนกยุงนะคะทำด้วยหางนกยุงเนาะ ไปนะคะก็เป็นเครื่องสูงที่เราใช้ในงานพิธีโกนจุกนะคะในงานพิธีโสกันเนาะสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปเนาะแล้วก็นักเรียนตรงนี้พัดโบกพัชนีนะคะก็พัดไปกระบี่คืออะไรลูกกระบี่ระบายโบกลมพัดโดยใครลูก ลิงนะคะทหารลิงนะคะ กระบี่ระบายโบกลมอึงอินทเพลีตีละงมนักเรียนเสียงอะไรคะ พอพร้อมทุกคนพร้อม อินทเพลีเลยคืออะไร คือกลองนะคะกลองก็ตีขึ้นเป็นกลองที่ให้สัญญาณในเวลากองทัพนะคะเวลาออกศึกในสมัยโบราณเป็นกองที่ให้สัญญาณคือเหมือนแบบ เอาเลิกเอาชัยอ่ะเป็นการปลุกเร้าทหารว่าเอ้ยพวกเราพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะไปทำสงครามละ นะคะแตรสังเสียงประสมเห็นไหมมีทั้งแตรทั้งเสียงแตรทั้งเสียงสังนะคะประสานกันขึ้นมาได้อย่างไพเราะนะคะแล้วพร้อมกันนั้นเสียงพลทหารลิงนักเรียนเสียงพลโห่ร้องเอาชัยเลื่อนลั่นสนั่นในพิภพเพียงทำลายนักเรียน เสียงพลทหารลิงโห่ร้องเพื่อเอาเลิกเอาชัยนักเรียนมันเวอร์ขนาดไหนขนาดที่ ทั่วแถวนั้นน่ะ แทบจะพังทลายถล่มทลายเป็นภาพพจน์แบบอติพจน์นะคะก็คือเวอร์นะคะเวอร์วังอลังการมากสัตภัณฑ์บรรพตทั้งหลายนักเรียนสัตภัณฑ์คืออะไรลูก สัตภัณฑ์คือ ภูเขาทั้งหลายที่อยู่บริเวณนั้นนักเรียน ไหวเอนเลยค่ะเวอร์ไหมเวอร์ไม่พอแล้วทำท่าเหมือนประนมมือที่จะอวยพรให้กับกองทัพพลักษ์ด้วยอันนี้เราเจอภาพพจน์ บุคคลวัตหรือบุคลาธิสถานนะคะก็คือการทำให้สิ่งที่มันไม่ใช่มนุษย์ นะคะ แต่มันมีอากัปทำให้มันมีอากัปกิริยาเหมือนมนุษย์อันนี้เรื่องโวหารเราเรียนไปแล้วเมื่อเทอมที่แล้วนะลูกนะอ้าว พระสุธาอากาศหวัดไหวนักเรียนพระสุธาอากาศหวัดไหว ลมอากาศแปรปรวนหมดเลยค่ะเนื้อนกตกใจเนื้อก็พวกเก้งพวกกวางนะคะตกใจหาที่ซ่อนกันหมดเลยคิดดูว่าเสียงมันดังขนาดไหนลูกคุด นะคะตกจากต้นงิ้วที่อยู่ใน ที่ไหนนะ ป่างิ้วใช่ไหมข้างสระฉิมพีนะคะ ตกลงมาเลยนะคะหัสดินอินทรี นกหัสดีลิงอธิบายไปแล้วเนาะอันนี้ทวนให้นะคะ ก็ข้าวช้างอยู่ตกใจค่ะวางเลยนะคะวานอนสำแดงเดชาทหารลิงแสดงฤทธิเดชของตัวเองด้วยการหักต้นไม้ที่อยู่บริเวณนั้นน่ะลาบเป็นหน้ากองคือ ลาบหมดเลยลาบโล่งเตียนเลยนะคะ ไม้ไร้ยุงยางกลางดงแหลกลู่ล้มลงละเอียดด้วยฤทธิโยธีเห็นไหม คึกคึกนะคะ ถอนต้นไม้ทิ้งหมดเลยนะคะต่อไป อากาศตอนนั้นนะคะ ก้อนเมฆก็มาบังพระอาทิตย์เนาะบังแล้วก็เทวัน จันทรีทุกชั้นอำนวยอวยชัยพวกเทวดาทั้งหลายก็ออกมาอวยพรให้กับกองทัพพลัง บ้างเปิดแกแก้วแววไวแกคืออะไรลูก แกลพักแกล คืออะไรคะ คืออะไร คืออะไรชี้ให้ดูแล้วยังไม่ตอบอีก คืออะไรพระแก หน้าต่างนะคะเปิดหน้าต่างมาแล้วก็โปรยดอกไม้อวยพรใหญ่เลยจากนั้นกองทัพพลักษ์ก็เคลื่อนพลออกมานะคะชักรถลี่เรื่อยเฉื่อยมาพุ่มบุษปะมาลากงรถไม่จดธรณินเป็นไง ล้อรถติดพื้นไหมไม่เหาะไปนะจ๊ะ <laughs> เร่งพลโยธาพานนลินเร่งรัดหัสดินวานอนให้เร่งรีบมา ไปเลยไปเรารีบไปที่สมรภูมิรบสมรภูมิชัยนะคะเมื่อนั้นพระศรีอนุชาเฮ้ยเดินทางไปถึงละ เอื้อนอัดวัจนาตัดถามสุครีพขุนพลเห็นกองทัพเห็น กองทัพของพระอินทร์นะคะ เหตุไฉนสหัสนัยเสด็จดลสมรภูมิไพศาลเธอมาด้วยกลอันใด ถามสุครีพเลยค่ะว่าพระอินทร์มาทำไมอ่ะ ในที่รบแห่งเนี้ย นะคะมาทำไมอ่ะสุครีพ เตือนแล้วนะ สุครีพทูลทัดเฉลยไขทุกทีสหัสนัยเสด็จด้วยหมู่เทวาอวยชัยถวายทิพมาลาบัดนี้เธอมาเห็นวิปริตดูฉงนทรงเครื่องสาตาแย่งยนลือจะกลับเป็นกลไปเข้าด้วยลาภอาธรรมนักเรียน สุครีบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพระอินทร์มาเนี่ยก็คือจะมาอวยพรใช่ไหมมาอวยพรให้แบบ ให้ได้รับชัยชนะก็คือมาพร้อมหมู่เทวดาแต่ครั้งนี้ก็มาจริงๆแต่ว่า มันผิดปกติตรงที่ถืออาวุธมาครบมือเลย ทรงเครื่องสัตตาแย่งยนต์นะคะเอ๊ะ หรือว่า พระอินทร์ จะเปลี่ยนข้าง ไปเข้าด้วยลาภอาธรรมลาภในที่นี้หมายถึงใครลูก ลาภในที่นี้เหมือนหมายถึงใคร คือฝ่ายไหน ทศกัณฐ์นะคะเอ๊ะหรือว่าจะกลับไปอยู่ข้างทศกัณฐ์แล้วยังไงนะคะก็เลยเตือนพระลักษณ์เนาะว่า พระผู้ฤทธิ์ที่แรงแข็งขัน คอยดูสำคัญอย่าไว้พระทัยไพลีเตือนแล้วนะสุขีบอกว่าอย่าไว้ใจศัตรูนะ ตัดภาพไปที่อินทรชิตเมื่อนั้นอินทรชิตยักษ์ศรีตัดสั่งเสนีให้จับระบำลำถวายสั่งทหารเลยค่ะ นะคะให้นางลำทั้งหลายลำถวายพระลักษณ์เลยนะคะให้องค์อนุชานารายณ์ หมายถึงใคร อนุชาแปลว่าน้องพระนารายณ์ลงมาอวตารเป็นพระรามน้องของพระรามก็คือพระลักษณ์ให้องค์อนุชานารายณ์เคิบเคลิ้มวรกาย จะแผงซึ่งสัตระสรพลน่ะ ลำ สั่งนางลำถวายเลยนะคะให้พระลักษณ์เคิมให้ได้แล้วเราจะแผงสอนพรหมาส ไปที่พระลักษณ์เราจะฆ่าพระลักษณ์อินทรชิตสถิตเหนือเอลาวันทอดทัศนาเห็นองค์พระลักษณ์ฤทธิลงเคลิบเคลิมหฤทัยไหลหลงจึงจับสอนทรงพรหมาสอันเลืองเดชาพระลักษณ์เคิมค่ะ นะคะ ชมกองทัพของอินทรชิตเพลินเลยนะคะนางลำก็ลำแบบสวยงามมากนะคะ ทูลเหนือเสียนเก้ายักษาหมายองค์พระอนุชาก็แผงสำแดงฤทธิลนอากาศก้องโกลาหลโลกลั่นอึงอนอำนาจสถานธรณีสอนเต็มไปทั่วราศีต้ององค์อินทรีย์พลักษ์ก็กิ้งกลางพลเป็นไงพอเคิมปุ๊บอินทรชิตแผงสอนพรหมาสต้องพลักษ์เลยค่ะในขณะนั้นอากาศก็ เขาเรียกอะไรมืดมัวนะคะกองอากาศแบบว่าปั่นป่วนไปหมดเนาะ ต้องพลักษ์และพลทหารสอนนะคะ สลบกันหมดเลยแต่ว่าถามว่าตายไหม ตายไหม ไม่ค่ะไม่ตายนะคะเพราะว่าพระรามก็ไปช่วยเนาะก็คือให้หนุมานเนี่ยไปหายาที่เขาสัพยาพอพระลักษณ์แล้วก็พลทหารลิงได้กลิ่นยาก็ฟื้นค่ะ พระเอกตายยากนะจ๊ะ ก็อินทรชิตก็ไม่ได้ยอมแพ้ค่ะมีครั้งที่4เนาะครั้งที่4ก็เหมือนรู้ชะตาชีวิตตัวเองอะก่อนจะไปออกรบก็ล่ำลาลูกเมียนะคะผลสุดท้ายตายค่ะเนาะผลสุดท้ายตายในครั้งที่4นะคะอ้าวเรามาดูตรงบทวิเคราะห์ดีกว่า นะจ๊ะบทวิเคราะห์นะคะคุณค่าทางด้านเนื้อหาลูกมีอะไรบ้างโครงเรื่องของเรื่องนี้นะคะ มาไหมมาเอามาให้หมดมา อ้าวมา อ้าวไม่มาค่ะ <laughs> อ๋อมาช้านะอ้าวโครงเรื่องนักเรียนเขาเริ่มเรื่องด้วยที่อินทรชิตเนี่ยแปลงกายเป็นพระอินทร์ใช่ไหมเพื่อออกสู้รบกับพระรามพระลักษณ์นะคะจากนั้นก็พรรณนาถึงความงดงามความใหญ่โตของช้างเอราวัณพรรณนากองทัพของอินทรชิตนะคะจากนั้นก็กล่าวถึงว่าพระรามตื่นบรรทมเมื่อนั้นจึงพระจักรี นักเรียนแสดงว่าเขาไปด้วยกัน เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน นะคะ หน้า120ค่ะเมื่อนั้นจึงพระจักรีพอพระสุริศรีอรุณเรืองเมคาไปไหนลูกครับก็คือพระรามตื่นเห็นไหมนะคะเอาต่อนะคะพระรามตื่นบรรทมแล้วก็พรรณนาธรรมชาติบริเวณที่ประทับนะคะและความยิ่งใหญ่ของกองทัพพระรามนักเรียน จบฉากนะคะ ตอนที่พระลักษณ์เนี่ยทอดพระเนตรเห็นทัพของพระอินทร์แปลงนะคะแล้วก็เคลิบเคลิ้มเนาะอินทรชิตก็แผงศรพรหมาสต้องพระลักษณ์สลบไป นะนักเรียนจะสังเกตว่า ในตอนที่เขาคัดมาให้เราเรียนเนี่ยเขาไม่ได้เน้นถึงการดำเนินเรื่องนะคะเขาอยากให้เห็นถึงการใช้คำในการพรรณนาให้เห็นความยิ่งใหญ่ของไอ้กองทัพเนี้ย เข้าใจไหมคือไม่ได้เน้นการดำเนินเรื่องเลยแค่อยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยแบบ การใช้คำนะว่าพรรณนาแบบว่าได้ดีงามขนาดไหนได้เห็นความยิ่งใหญ่ความอลังการขนาดไหนเนาะอ้าวตัวละครที่ปรากฏอยู่ในตอนที่เราเรียนมีใครบ้างลูก พระรามนะคะพระลักษณ์ อินทรชิตแล้วก็ช้างเอราวัณมันอันนี้มันบัง <laughs> อันนี้มันบังนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูฉากลูกฉากนะ ฉากที่ปรากฏคือ ฉาก กองทัพของฝ่ายอินทรชิต ใช่ไหมคะฝ่ายพระรามกวีได้พรรณนาเห็นความยิ่งใหญ่ของกองทัพทั้งสองฝ่ายเนาะแล้วก็ธรรมชาตินะคะบริเวณที่ประทับของพระรามพระลักษณ์ในขณะที่ตื่นบรรทมไว้ด้วยเนาะที่บอกว่านกนึกอะไรมันบินร้องส่งเสียงบินวน ดมดอมดอกไม้กันอย่างสนุกสนานนะลูกนะอ้าวแก่นของเรื่องนี้คือเขาบอกต้องการบอกว่าการพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยจะดูอะไรจะพิจารณาจะเห็นอะไร ต้องมีสตินะคะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะเพราะว่าความงดงามที่มันชวนให้หลงไหลเนี่ยมันมักจะแฝงมากับพิษภัยเนาะอ้าว มาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นักเรียน คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะลักษณะคำประพันธ์แต่งเป็นอะไร กาบฉบัง16ครูอธิบายไปแล้วข้ามเลยนะจ๊ะ ต่อไป รสวรรณคดีลูกรสวรรณคดีที่เด่นเลยเนาะก็คือเสาวรจนีนะคะก็คือพรรณนาความงามของสถานที่ของธรรมชาติหรือชมความงามของตัวละครเนาะอ้าวเช่นพรรณนาชมความงามวิมานของพระอินทร์เห็นไหม เครื่องประดับเก้าแก้วโกมิน เอ้ยนี่ครูอันนี้ผิดแล้วลูกโทษทีอันนี้เป็นความงามเครื่องประดับของช้างเอราวัณนะคะผิดนะคะ เครื่องประดับเก้าแก้วโกมินก็คือเครื่องประดับของช้างอะนะคะประดับด้วยแก้ว9ประการที่ครูอธิบายไปเนาะแล้วก็อธิบายถึงที่เชือกที่ร้อยที่ลังตรงโคนหางของช้างแล้วก็ขึ้นมาตรงที่นั่งของช้างทำด้วยเป็นสายที่ทำด้วยทองถักด้วยทองโอ้โหนะคะ แล้วก็พรรณนาความงามธรรมชาติบริเวณที่ประทับของพระรามพระลักษณ์เห็นไหม มีพวกสัตว์ทั้งหลายนะคะผึ้งผู้แมลงภู่เนาะ มีนกมีไก่นะคะ ส่งเสียงร้องเนาะบอกแล้วว่าเด่นนะคะ คือเสาวรจนีเป็นบทพรรณนาความงามสถานที่ธรรมชาติชมความงามของตัวละคร นะคะ ผิดแล้ว เดี๋ยวครูไปแก้ใหม่อันนี้ยังไม่ผ่านนะจ๊ะเอามาดูศิลปะการประพันธ์ลูกนะคะเอารอมันวิ่งแป๊บนึง <laughs> อยากได้เหรอ อยากได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวขอไปแก้ก่อนนะจ๊ะ นักเรียนเรื่องนี้หนูจะได้ทำผังความคิดด้วยนะเดี๋ยวขอครูอธิบายผังความคิดก่อนทวนนิดนึงแล้วก็จะต้องทำผังนะคะ อ้าว ก็ใช้ถ้อยคำสั้นๆนะคะได้ความหมายดีเนาะ อะไรตอนที่ชมกระบวนทัพของอินทรชิตและชมกระบวนทัพของพระรามพระลักษณ์นะคะเห็นไหม นะคะศิลปะการประพันธ์แล้วก็ใช้อุปมาทำให้เห็นภาพหลายตอนนักเรียนเช่นชมความงามของช้างว่ามีกายสีขาวเหมือนสีของสัง นะคะ แล้วก็มีการใช้ภาพพจน์ให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนอติพจน์บุคคลวัตนะคะเปรียบเห็นไหมอติพจน์ก็คือเปรียบเสียงโห่ร้องของทหารราวกับจะทำให้โลกเนี่ยถูกทำลายเลยแทบจะถล่มทลายนะคะต่อไป บุคคลวัต นะก็คือ ที่ภูเขาทำท่าประนมมืออวยพรให้กับกองทัพพระรามพระลักษณ์นะคะ สัตภัณฑ์บรรพตทั้งหลายอ่อนเอียงเพียงปลายประนอมประนมชมชัยเห็นไหมแล้วก็ใช้ภาษาให้เกิดจินตนาการหลายตอนเลยนะคะเช่นภาพการเคลื่อนไหวของหมู่นกในธรรมชาติยามเช้านะจ๊ะไป ต่อไปมาดู คุณค่าทางด้านสังคมและวัฒนธรรมลูก คุณค่าทางด้านสังคมและวัฒนธรรมมีอะไรบ้างนะคะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมในสมัยนั้นนะว่าเขาเริ่มแสดงว่าเริ่มมีการแสดงมหรสพนะคะประเภทหนังใหญ่แล้วก็โขนเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะคะคือมันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะเอาง่ายๆตั้งแต่ธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะแล้วก็พอมารัชกาลที่1ก็ส่งให้กวีเนี่ยรวบรวมแล้วก็ฟื้นฟูเป็นฉบับสมบูรณ์รัชกาลที่2ก็เอาบางตอนมาแต่งใหม่เพื่อที่จะใช้สำหรับการเล่นโขนเห็นไหม นะคะ อ้าวต่อนะคะสะท้อนให้เห็นความเชื่อในเรื่องของเทวดานางฟ้าพระอินทร์ใช่ไหมที่มันแฝงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย ตั้งในสมัยนั้นละจนปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมความเชื่อเหล่านี้ลูก ไม่มีแล้วเหรอจริงหรือ มีค่ะก็มีโอเคครูฟังผิดลูกก็ยังมีอยู่นะคะก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็สะท้อนให้เห็นในสังคมในสมัยก่อนว่าอาวุธต่างๆที่ใช้ในการรบอะนักเรียนมีอะไรบ้างลูก มีโตมอนหอกด้ามสั้น นะคะมีศรมีพระขรรค์มีคทา เคป่ะ นะคะแล้วก็ สะท้อนให้เห็นถึงการเดินทางนะคะ การเดินทางไปรบในสมัยก่อนนะคะว่าก่อนที่จะออกรบอ่ะเขาก็จะมีการตีกลองก่อนมี เป่าแตรเป่าสังนะคะประสานเสียงกันก่อนเนาะอ้าว เป็นการปลุกเร้านะคะหรือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในการก่อนการออกรบเนาะอ้าวมาดูความรู้จากวรรณคดีค่ะหนูได้อะไรบ้าง นะคะแน่นอนละรู้ลักษณะของอะไร ลักษณะของ เปลี่ยนเอานี้ก่อน ของช้างเอราวัณตามจินตนาการของกวีนักเรียนมันถามว่ามันมีจริงไหมมันไม่มีจริงหรอกมันเป็นจินตนาการนะคะ ที่เขาได้ใช้คำให้แบบเห็นภาพนะคะทำให้ช้างมันดู สวยงามแล้วมันดูยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มหัศจรรย์มากช้างอะไรมี33หัวไม่พอแต่ละหัวมีตั้งงาตั้ง7กิ่ง <laughs> มีอะไรเยอะแยะ นะคะ อ่ะแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของราชรถใช่ไหม เพลาลอยพลอยประดับดุมวงเห็นไหม ดุมคือตรงนี้ นะคะกงคือตรงนี้กำคือตรงนี้กึกก้องกำกงเวลารถวิ่งอ่ะมันแบบกระทบเสียงแบบมันดังก้อง <laughs> ก้องธรณีก้องแผ่นดินนะคะอ่ะแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับตอนหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ก็คือศึกอะไรลูก ศึกอะไรที่คุณเล่าให้ฟังอินทรชิต นะคะ ได้ความรู้ประกอบต่างๆเนาะในการจัดทัพนะตามตำรับพิชัยสงครามเนาะ มีสี่ทัพอะไรเงี้ยนะคะมีคนทำมีหน้ามีคุดมีวิทยาธรนะจ๊ะ อ้าวข้อคิดลูกข้อคิดสุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะให้ทำวันศุกร์นะคะจะอธิบายเรื่องการทำแผนภาพความคิดนะแล้วก็ทำนะคะแต่วันนี้มีคำถามท้ายบทเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะข้อคิดนำชีวิตลูกนะคะ มีอะไรบ้างควรเป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างพระรามพระลักษณ์นะคะแม้แต่เทวดาก็สรรเสริญยกย่องคนดีนักเรียนจะเห็นว่าก่อนที่เขาจะออกรบเนี่ยเทวดานางฟ้าอุ้ยพากันมาอวยพรค่ะคนดีนะคะ <laughs> เอ๊ะครูพูดนี่น้ำเสียงมันแปลกๆนะ <laughs> อ้าวสอง เมื่อมีอำนาจวาสนานะคะหรือมีฤทธิเดชเนี่ยอย่างอินทรชิตเนี่ยก็คืออย่าเหิมเกริมอย่าหลงในอำนาจลูกแล้วก็อย่าใช้อำนาจไปในทางที่ผิดอะนะคะ อย่าใช้อำนาจไปในทางรีบบอกว่าใช่ค่ะเลยนะ นะคะ เพราะอะไรเขาบอกว่าอย่าเหิมเกริมเพราะอะไรเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าใช่ไหมลูกนะคะ ธรรมะย่อมชนะอาธรรมลูกนะคะแม้อินทรชิตจะชนะการรบในครั้งนี้แต่ถ้าหนูได้อ่านได้มีโอกาสอ่านเรื่องรามเกียรติ์ต่อไปนะคะก็จะเห็นว่าในที่สุดเนี่ย ก็อินทรชิตก็ถูกพระลักษณ์แผงสอนตัดเสียนตายเลย นะจ๊ะอ้าว ควรฝึกฝน ตนให้มีจินตนาการที่สร้างสรรค์นะคะ โอเคไหมเพราะว่าคนเราอะถ้าคนเรามีศิลปะมีดนตรีใช่ไหมมันก็จะทำให้โลกมันดูมีสุนทรียภาพนะคะเกิดความงดงามขึ้นในจิตใจเรียนตอนม.2 บทอะไรนะ อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์น่ะ เหมือนนาลินไร้โฉมบรรลมสง่าเนี่ยใครๆเห็นไม่เป็นที่จำเริญตาม.2 ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ที่บทอะไรนะ ทำเป็นจำไม่ได้ ไม่ได้เรียนเลยเหรอ ไม่คุ้นเลยเหรอ ว่าศิลปกรรมนำใจต่างโฉ ช่วยบรรเทาทุกข์โรคไปเยือนภัย จำเริญตาพาใจให้สบายร่างกายก็จะพลอยสุขสลาน แล้วไป <laughs> อ่ะต่อนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่าอย่าประมาทเนาะหรือลุ่มหลงเพราะอาจทำให้ชีวิตเนี่ยผิดพลาดได้นะคะอ้าวจบแล้วสำหรับบทพากย์เอราวัณนักเรียนเปิดในหน้า จบแล้วก็เปิดในหน้า136ทุกผู้ทุกตัวคนทั้งที่อยู่ณที่นี้และออนไลน์นะคะเปิดหน้า136ลูก นักเรียนทำลงในสมุดนะคะคำถามท้ายคำถามประจำหน่วยการเรียนรู้ลูก5ข้อข้อแรกเนี่ยจินตนาการของนักเรียนเองหนูไม่จำเป็นว่าหนูจะต้องใช้ทั้งแบบว่าเต็มหน้ากระดาษสมุดไม่ขนาดนั้นลูกสักครึ่งนึงก็พอแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่าครูขาหนูต้องการกระดาษ F5 F10 อะไรเงี้ยไม่ต้องนะลูกนะ เอาแบบ ตัวน้อยๆแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าโหเป็นมดมาเลยไม่เอานะลูกนะเอาให้มันแบบว่าดูดีหน่อยเนาะ โอเค ครูขออนุญาตกดปิดก่อน เดี๋ยวอย่าพึ่งยังไม่จบ อ๋อของกลุ่ม A ก็ส่งวันศุกร์ไง ส่วนของกลุ่ม B ก็มาส่งวันจันทร์เนาะ